พี่พิน วันนี้อาจารย์ให้ไปหาข้อมูลมาทำโปรเจกต์เกี่ยวกับ
หืม
Functional Food พี่พินรู้จักไหม
รู้จักสิจ๊ะเราไปอยู่ไหนมาทำไมเราไม่รู้จักหึ
แหม่ก็อยู่บ้านกับพี่เนี่ยแหละ
อุ้ย
อ่ะไหนๆคนเก่งของน้องเหล่ามาซิ Functional Food มันเป็นยังไง
<laughs> ได้เลยจ้า Functional Food นะหรือว่าอาหารฟังก์ชันเนี่ยก็คืออาหารทั่วๆไปเหมือนที่เราทานปกตินี่แหละแต่จะมีการเสริมหรือว่าลดสารอาหารบางตัวเพื่อคุณค่าทางโภชนาการแบบเฉพาะด้านแถมยังช่วยในการปรับปรุงระบบการทำงานของร่างกายช่วยชะลอความเสื่อมช่วยบำบัดแล้วก็ช่วยป้องกันการเกิดโรคด้วย
แล้วทุกคนจำเป็นต้องทานอาหารตัวนี้ไหมคะ เหมือนจะไม่จำเป็นทุกคนใช่หรือเปล่า
ใช่ เพราะว่าอาหารฟังก์ชันเนี่ยนะเราก็ทานเพื่อที่จะเสริมสร้างร่างกายหรือเสริมภูมิคุ้มกันสำหรับใครที่ไม่ได้ต้องการเสริมหรือว่าไม่ได้ขาดอะไรเนี่ยก็ทานอาหารให้ครบ5หมู่ก็พอแล้วเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างเพิ่มจะได้เห็นภาพมากขึ้น อย่างเช่นคนที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนักกีฬาหรือว่าผู้ที่ออกกำลังกายที่ต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อและกระดูกให้แข็งแรง สำหรับผู้ที่แพ้อาหารหรือว่าผู้ที่ต้องการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะสามารถเลือกทานอาหารฟังก์ชันเพื่อเติมสารอาหารที่เหมาะสมที่เขาขาดหรือว่าที่เขาต้องการได้
แล้วรูปแบบอาหาร Functional Food มันมีรูปแบบไหนบ้างคะ
ก็ที่เห็นในตลาดทั่วไปอย่างเช่น กลุ่มผลิตภัณฑ์นมไม่ว่าจะเป็นนมไฮโปรตีนเสริมแคลเซียมหรือว่าจะเป็นนมแลคโตสฟรีสำหรับผู้ที่แพ้นมวัวยังมีเครื่องดื่มวิตามินและแร่ธาตุแล้วก็ยังมีอาหารสำหรับผู้สูงวัยที่ต้องการคุณค่าทางโภชนาการที่เหมาะสม snack bar บิสกิตหรือว่าช็อกโกแลตที่เสริมพรีไบโอติกโปรไบโอติกและโปรตีนช่วยย่อยแล้วก็ยังมีขนมปังที่เสริมวิตามินอ e ด้วยนะเป็นไง
อืม
เยอะแยะเลยใช่ไหมล่ะ สำหรับคนที่รักสุขภาพหรือต้องการเสริมสร้างสุขภาพเนี่ยเราก็จะเห็นเขาหันมาเลือกทานอาหารฟังก์ชันกันมากขึ้นและในอนาคตเนี่ยตลาดของ Functional Food เนี่ยก็จะเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆเราก็คงจะเห็นอาหารเหล่านี้ออกมาในตลาดอีกเพียบเลยเพื่อสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของทุกคนบนโลกเลยล่ะ
โหข้อมูลแน่นเวอร์พี่พินคนเก่ง
แน่นอนสิจ๊ะเพราะว่าพี่อ่ะก็สนใจแล้วก็หาข้อมูลอยู่เหมือนกันเพราะจริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราเราจะได้หันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น
เยี่ยม เดี๋ยวหนูจะเริ่มไปออกกำลังกายจริงจังละ feel นักกีฬามือสมัครเล่น และก็จะเลือก Functional Food มาเสริมร่างกายเฉพาะด้วย
จ้าพี่จะรอดูนะจ๊ะแม่นักกีฬา สำหรับวันนี้ชีวิตดีดีแค่เปลี่ยน